สวัสดีค่ะ จี เอส ไอ ที ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับฮันครับ SIIT ปีที่สามครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกเราสองคนก็จะไปโผล่ตามสถานที่ต่างๆ รอบ SIIT เนาะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าห้องสมุดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเปลี่ยนละ
ใช่พวกเราก็คือจะพาทุกคนเนี่ยมาที่ตึกเรียนเลยมาเจาะลึกที่ตึกเรียนแล้วก็พามาดูว่าในห้องเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ซึ่งวันนี้เนี่ยจีก็ได้นัดรุ่นพี่สองคนมานะคะ ซึ่งรุ่นพี่สองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพิเศษใส่ไข่
เพราะอะไรครับ
อ้าวไม่ใช่เนาะ ก็คือรุ่นพี่สองคนนี้เนี่ยอยู่ภาค Digital Engineering นะคะ
อืมได้ข่าวภาคเนี่ยเป็นภาคที่เปิดใหม่ใช่ไหม
ใช่เพิ่งเปิดใหม่เลย เปิดได้ไม่กี่ปีนี้เอง แล้วก็เรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมเลย หลาย ๆ คนก็อาจจะอยากรู้ว่าภาคนี้เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วก็คนในภาคนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมพี่ก็จะสนใจแล้ว
ใช่
เราไปหาพวกเขากันเลยไหม
ได้ค่ะงั้นทุกคนตามมาเลยนะ
ไปไปกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ๆมากันเร็วมากเลย ห้องนี้คือยังไม่มีคนอื่นมาเลยนะวันนี้
ใช่ นั่งกันสองคนเหงาแย่เลย
เฮ้ยแต่ไม่เหงาแล้วไงเรามีเราสองคนเข้ามาแล้ว
ไปวันนี้เรามาทำอะไร
เหมือนเดิมพี่ฮันใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าเรามาทำอะไรกันอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะเริ่มเนาะให้พี่สองคนนะคะ แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรแล้วก็เรียนอยู่ชั้นปีอะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หงเรียน ดี อี ปีสองค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ไอซ์เรียน ดี อี ปีสองเหมือนกันครับ
โอเคค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมเนาะเราก็จะมาถามคำถามสัมภาษณ์กันว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะพี่ฮัน
อ่ะเริ่มเลยครับ
ได้ค่ะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจีอยากรู้ว่าภาค
เลย
ดี อี เนี่ยเป็นภาคอะไรแล้วก็เหมือนตัวตนของภาค ดี อี อะค่ะคืออะไรคะ
อืมภาค ดี อี หรือภาค Digital Engineering นะคะ ภาคเนี่ยจะมีการเรียนการสอนที่คล้ายๆกับภาค Computer Engineering ค่ะ ต่างกันที่ภาคเราเนี่ยจะโฟกัสไปทางเทคโนโลยีที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันได้ เช่น การนำข้อมูลมาวิเคราะห์การตลาด การทำแอปพลิเคชัน การทำ Data Mining หรือการทำธุรกรรมให้ปลอดภัยค่ะ โดยตัวเนื้อหาเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจว่าไอชีวิตจริงที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันทำงานยังไง เราจะพัฒนายังไงให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืมจัดเต็มมาก
อืม ดูน่าสนใจมากๆเลยครับเอ้ยพี่อยากรู้แล้วภาคเนี่ยมีกี่สาขาแล้วแต่ละสาขาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับ
อืมภาคนี้นะคะมีสองสาขาค่ะ อันแรกจะเกี่ยวกับพวก develop ค่ะ เช่นทำซอฟต์แวร์ develop ทำ mobile ทำ mobile application หรือการทำพวกซอฟต์แวร์เบราว์เซอร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยจะเป็นพวก Data ค่ะ ก็จะทำพวกเป็น Data Scientist หรือการทำ Data Mining หรือการใช้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้มันเรียนอะไรบ้างคะแบบวิชาแบบฟิสิกส์เรียนไหมเลขหรือว่าเขียนโปรแกรมล้วนๆเลยค่ะ
สำหรับวิชาเรียนของพวกเราเนี่ยเราก็จะคล้ายๆกับ ซี พี อี บ้างก็คือเราจะเรียนแบบพวกคณิตศาสตร์ทฤษฎีอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็เราจะเน้นไปที่ coding ด้วยเช่นกันก็คือ เราจะเริ่มที่พื้นฐาน basic ก่อนก็คือ Introduction to Programming แล้วค่อยต่อเป็น โอ โอ พี หรือ Object Oriented Programming แล้วก็ลึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เราก็จะเรียนหลายภาษาด้วย แล้วก็พวกวิชา coding เนี่ยเราก็จะเรียนหลักควบคู่ไปด้วย แล้วก็เราจะมีวิชาอ่าพวกประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เช่นอ่ะเราก็จะมี Law and Technology อ่า Human Computer Interface แล้วก็พวกนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกันเป็นกลุ่มเป็นโปรเจกต์กันบ้างค่ะ
อันนี้คือเรียนตอนปีอะไรปีสองหรือว่าปีสาม
อ่าส่วนใหญ่วิชาภาคเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ปี สอง ปี สาม ปี สี่เป็นต้นไปค่ะ
อืมแต่ว่าจริงๆเท่าที่ฟังมาเนี่ยใครที่ไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมเลยก็สามารถเข้ามาเรียนได้ถูกไหมคะก็มี
อืม
ใช่
การปูพื้นฐานให้ก่อน
ใช่ครับ ไม่ว่าแบบจะมีพื้นฐานมากน้อยเท่าไหร่เราก็เริ่มต้นพร้อมกันครับ
อืมแล้วสังคมในภาคเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่เนี่ยไม่เก่งวิชานี้ขึ้นมาพี่สามารถถามเพื่อนได้ไหมหรือว่าถามอาจารย์เนี่ยถามได้ไหม
สังคมในภาคเราก็แน่นอนค่ะถามได้ทุกคนเลยเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ย friendly กันมาก แน่นอนว่าอ่าถ้าน้องๆเข้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวพวกพี่ถามกันได้หมดทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อ่าสังคมในภาคเราก็จะมีแบบอ่ามี competition กันบ้าง แต่ว่าเป็น friendly competition แน่นอนก็คือ
อืม
เราก็กระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยอ่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนสอบก็คือเราก็จะมีนัดติวกันบ้าง
อืมก็เรียกว่าเป็นสังคมที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นไปอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วอย่างนี้
ก็เรียกว่าช่วยกันพัฒนานะฮะอืม
อืมใช่ใช่ดีเนาะ
ดีมาก
แล้วอย่างนี้นะคะมีวิชาตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
อือหือถ้าพี่ส่วนตัวพี่จะชอบวิชาชื่อว่า Object Oriented Programming คือวิชาเนี่ยมันจะสอนกับการเขียนโค้ดยังไงให้ efficient ที่สุด ตอนเรียนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเราต้องเขียนตามแบบนี้แบบนี้ แต่พอการที่มันมีแลบเรียนไปพร้อมกันอ่ะมันทำให้เข้าใจมากขึ้น แถมวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ทำให้พี่แบบ รักการเขียนโปรแกรมเลย
อืมเป็นวิชาที่แบบประทับใจ
อืม
แล้วก็ของพี่ก็จะเป็นอ่าวิชาอ่า Data Structure and Algorithm ก็คือเราจะดูว่า เราจะตอนที่เราเขียนโค้ดเนี่ยเราควรโค้ดตัวนี้เราควรใช้อ่าประเภทของข้อมูลแบบไหน แล้วก็เราควร apply algorithm ตัวไหนในการเขียนโค้ดตัวนั้นด้วย
อืมโอเคน่าสนใจมากเลยนะครับน้องจี
ใช่มีแบบหลายทางให้เลือกมากเลย
ใช่ ดูเจาะลึกไปได้หลายทางมากๆใช่
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจีเปลี่ยนภาคเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มาได้นะครับ
นะต่อไปก็อย่างที่ ทุกคนอาจจะอยากรู้แหละว่าเฮ้ยเราจบไปอย่างเงี้ย Digital Engineering มันทำงานอาชีพอะไรได้บ้างอะคะแบบจบไปทำตรงสายไหมหรือว่าไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะถ้าทำตรงสายแล้วก็สามารถทำพวกสายคอมได้เลยเป็น developer หรือเป็น data scientist หรือเราจะทำพวกแบบฝั่งธุรกิจเช่นการทำการตลาดการวิเคราะห์ข้อมูลได้หมดแต่จริงๆอ่ะพี่เชื่อว่าไอเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยมันจะสามารถนำไปต่อยอดในสิ่งที่เราสนใจได้เช่นถ้าเราทำสตาร์ทอัพทำร้านอาหารทำเว็บไซต์ออนไลน์ขายของใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันจะทำให้เราเข้าใจเทคโนโลยีกับธุรกิจมากขึ้น
อืม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกโลกมันก็หมุนตามเทคโนโลยีใช่ไหมคะแล้วก็เรียนเพื่อทำให้เราตามโลกทันเนาะก็สามารถทำอะไรได้หลากหลายเลย
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้ข้อมูลสำคัญมากนะครับ
อืม
แล้วก็การทำธุรกิจเนี่ยข้อมูลเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้เลย แล้วยิ่งเรามีความรู้พวกเนี้ยสามารถเอาไป apply ได้ตลอดเลยครับแล้วก็สามารถพัฒนาธุรกิจของตัวเองได้
ใช่ถือว่าดีมากเลย อืม
อื
ในวันนี้เราก็มีเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษให้ทุกคนด้วย จริงๆก็ไม่เซอร์ไพรส์เราก็เหมือนเดิม
เฮ้ย อะไรอะ <laughs> อยากรู้มากเลยอะตอนเนี้ย
พี่ฮันรู้ไหมว่าอะไร อ่าวันนี้นะพวกเราเมื่อกี้เราแอบคุยกันใช่ไหมว่าเราจะพาไปทัวร์แลบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้จะแสดงแลบอะไรให้ทุกคนเห็นคะ
วันนี้แหละที่พวกเราภาค DE จะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ ก็จะเป็น lab ในรายวิชาของ Database System หรือว่าระบบฐานข้อมูล ก็คือรายวิชา lab ตัวนี้เนี่ยเราจะเรียนตอนปี สาม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบการรู้ว่าอ่าเราจะเก็บข้อมูลในแอปพลิเคชันแต่ละตัวเนี่ยเราจะเก็บในฐานข้อมูลกันยังไงบ้าง มีการทำงานเบื้องต้นยังไงยังไงครับ
อืม
แถม lab เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจการทำการจัดการข้อมูลได้ เช่น การติดตามระบบพัสดุ การบันทึกข้อมูลนักศึกษา และอื่นๆมากมายเลยค่ะ
โอ้ย รอไม่ไหวแล้วใช่
ตื่นเต้น ไปดูเลยไหมคะ
ไปไปดูกันเลย
ไปทุกคนลุกค่ะ
ไปเลย สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาทำ Lab Database System ให้น้องๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่ง Lab Database System หรือภาษาไทยที่เราจะเรียกกันว่าระบบฐานข้อมูล คือระบบของฐานข้อมูลที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันไว้อย่างมีระบบและมีความสัมพันธ์ของข้อมูลที่ชัดเจนครับ ในวันนี้เราจะใช้อ่ะ MySQL ที่เป็น Relational Database Management System โดยวันนี้เราจะใช้ผ่านทางอ่ะ พี เอช พี MyAdmin ที่เป็น Web Interface นั่นเองครับ โดยที่อย่างที่บอกไปนะครับว่า MySQL เนี่ยเป็น relational database เราจะเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นตารางหลาย ๆ ตารางครับ ซึ่งแต่ละตารางเนี่ยก็จะมีข้อมูล ซึ่งข้อในแถวเนี่ยจะเป็น record นั่นเอง ซึ่งในแต่ละ record ก็จะมีข้อมูลเป็นแต่ละคอลัมน์ ซึ่งเราจะเรียกแต่ละคอลัมน์นี้ว่า attribute ครับ และนี่คือหน้าตาของอ่ะ database ในอ่ะแอปพลิเคชันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไปครับ โดยที่การติดต่อกับฐานข้อมูลเนี่ยเราจะใช้ภาษา เอส คิว แอล หรือ Standard Query Language จะมีทั้งหมดอ่ะสี่คำสั่งพื้นฐานที่เราจะใช้เก็บข้อมูลครับ ก็คือคำสั่ง select insert delete และ update ครับ เริ่มต้นที่คำสั่ง select นะครับคำสั่ง select จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเรียกข้อมูลจากตารางในฐานข้อมูลนั่นเองครับ เราจะมีโครงสร้างก็คือ select column name หรือถ้าเราต้องการเรียกจากทุกคอลัมน์ให้เราใช้ครับเครื่องหมายดอกจันหรือ star ครับ from table name where condition ก็คือเราจะเรียกข้อมูลใน record เราเราจะเรียก record เนี่ยตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้จากตาราง table name ครับคำสั่งถัดมาคือคำสั่ง insert คือการใส่ข้อมูลเข้าไปใน database ของเราครับ ซึ่งเราจะ insert into table name ก็คือเราจะใส่ข้อมูลนี้เนี่ยไปใน table name ของเราครับ โดยที่หลัง value ก็จะเป็นข้อมูลในแต่ละ record ครับ ซึ่งลำดับของข้อมูลที่เราจะใส่ไปเนี่ยจะเรียงตามลำดับคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองที่เราได้กำหนดไว้ในข้างบนครับคำสั่งถัดมาคือคำสั่ง delete หรือคำสั่งลบข้อมูลออกจากฐานข้อมูลครับ โดยที่เราจะบอกว่า delete from table name ก็คือเราต้องการลบออกจาก table name ตัวนั้น โดยที่เราจะลบข้อมูลตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้ หากเงื่อนไขตรงกัน เราก็จะลบข้อมูลตัวนั้นทิ้งครับ และคำสั่งสุดท้ายคือคำสั่งอัปเดตก็คือคำสั่งที่เราจะแก้ไขข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูลครับ ก็คือเราจะบอกว่าเป็น update table name ก็คือแก้ไขข้อมูลภายใน table name ตัวนั้น set table column เท่ากับ new value ก็คือเราจะต้องการ set ค่าใน attribute ตัวนั้นให้เป็นค่าตัวใหม่ที่มีค่าเท่ากับ new value ตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้ หากข้อมูลตัวไหนมีเงื่อนไขที่ตรงกัน ข้อมูลตัวนั้นเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนนั่นเองครับ ส่วนในวันนี้เราจะทำเก็บข้อมูลใน table ที่มีชื่อว่า student grade นั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า คอลัมน์ตามที่น้องๆได้เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้อ่า simulate ผ่านทางโปรแกรม XAMPP นั่นเอง น้องๆสามารถโหลดโปรแกรมตัวนี้มาเล่นกันได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ฟรี หลังจากที่น้องๆได้โหลดกันมาเสร็จแล้ว และติดตั้งเรียบร้อย ให้น้องๆกดเปิดโปรแกรมและกดปุ่ม Start สองปุ่มนะครับ ที่ช่องของ Apache และ My และ MySQL ครับ เพื่อเป็นการอ่า Start Server ในเครื่องของเรา เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยให้น้องๆเปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Microsoft Edge ของตัวเองครับ และพิมพ์ไปที่ localhost slash php myadmin ครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นในหน้าตาของในหน้าตาของฐานข้อมูลของเรานั่นเอง ซึ่งเราต้องสร้างฐานข้อมูลใหม่ก่อน ให้เรากดที่ปุ่ม new ตรงนี้นะครับ และกดปุ่ม แล้วก็พิมพ์ชื่อ database ของเราไป ซึ่งในชื่อ database ของเราเราอยากสมมุติพี่อยากตั้งชื่อว่า test ก็พิมพ์คำว่า test ได้เลยครับ แล้วกดปุ่ม create เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานข้อมูลของเราเนี่ยยังไม่มีตารางเลย ให้น้องๆพิมพ์ชื่อตารางที่เราต้องการสร้างใหม่ขึ้นไปครับ ในกรณีนี้ ในกรณีนี้ ก็คือตาราง student grade นั่นเองครับ พิมพ์คำว่า student grade และตารางของเรามีทั้งหมด ห้า คอลัมน์ครับ และกดปุ่ม go ถัดจากนั้นเนี่ยตัว พี เอช พี MyAdmin ก็จะพาน้องๆมาที่หน้าการตั้งค่าข้อมูล ตั้งค่า attribute แต่ละ attribute ในตารางของเราครับ โดยที่ในคอลัมน์แรกของเราก็จะมีชื่อว่า ไอ ดี มีประเภทของข้อมูลเป็น integer และให้น้องกดตรง index นะครับ เลือกมาเป็น primary key แล้วจะอ่าตัวนี้ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมา แล้วน้องกดปุ่ม go นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ช่อง a underscore i หรือ auto increment แล้วกดติ๊กถูกครับ ถัดมาไปที่คอลัมน์ถัดไปนะครับ เราก็จะพิมพ์อ่าชื่อคอลัมน์ถัดไปก็คือ student ไอ ดี ก็มีประเภทของข้อมูลเป็นวาชา วาชาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวอักษร จะเก็บข้อมูลอ่าทีนี้พี่อยากบอกว่าเก็บรหัสนักศึกษาแค่ สี่ ตัวครับผม ก็พิมพ์เลข สี่ ลงไปที่ช่อง length นะครับ ถัดมา course ไอ ดี ของเรา ก็เป็นวาชาเหมือนกันที่มีความยาว หก ตัวอักษร ถัดมา grade point grade point คือเกรดที่เราจะเก็บเป็นตัวเลขก็คือ สี่จุดศูนย์ หรือ สามจุดห้า หรือ สาม นั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นว่าเราจะเป็นทศนิยมให้น้องตั้งเป็น float นั่นเองครับ และตัวสุดท้ายคือเกรดชา เกรด char ก็คือเกรดที่เก็บเป็นตัวอักษรนั่นเองก็คือ A B บวกหรือ B นั่นเอง เราจะเก็บเป็นวาชาที่มีความยาว สอง ตัวอักษรครับ เมื่อน้องๆตั้งค่าหน้านี้เสร็จแล้วให้น้องๆเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดปุ่ม Save ครับ เราก็จะเห็นว่าตัว PHPMyAdmin เนี่ยส่งเรามาที่หน้า Table Structure ก็คือจะจะแสดงให้เห็นว่าอ่าข้อมูลที่เรา จะแสดงให้เห็นว่าตารางที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตารางของเรายังเป็นตารางเปล่าๆอยู่ พี่ก็จะทำการ insert ข้อมูลเข้าไป ให้น้องๆกดที่อ่าแท็บ เอส คิว แอล ครับ และพิมพ์ลบคำสั่งที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ทิ้ง แล้วก็พิมพ์คำสั่ง insert ครับ ตามด้วยคำว่า into เราต้องการใส่เข้าไปใน table student grade ก็พิมพ์คำว่า student grade ครับ ตามด้วยวงเล็บที่จะบอกว่าคอลัมน์ของเราเป็นเรียงตามอะไรได้บ้าง วันทีนี้พี่บอกว่าพี่อยากเลือกให้ข้อมูลของเราเนี่ยเรียงเป็น student ไอ ดี course ไอ ดี ตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ grade point และ grade char ครับ เมื่อเราครบคลิกด้านข้างด้านข้างเนี่ยทั้งหมด สี่ อันครบแล้ว ให้น้องกดมาที่นอกวงเล็บแล้วก็พิมพ์คำว่า value หลังคำว่า value ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะใส่เข้าไปนั่นเองครับ เหมือนในตารางของเราเมื่อกี้ เราจะเห็นได้ว่านักศึกษาคนแรกมีรหัสนักศึกษาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ในรายวิชา ไอ ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ เขาได้เกรด สี่จุดศูนย์ ก็คือเกรด A นั่นเองครับ หากน้องๆต้องการใส่อ่า record ถัดไปให้น้องๆพิมพ์เครื่องหมายคอมมาและก็ตามด้วยวงเล็บถัดไปได้เลยครับ เหมือนถัดไปก็จะเป็นวิชา อ่า จี ที เอส หนึ่งหนึ่งหก นั่นเองของ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิม ในรายวิชา จี ที เอส หนึ่งหนึ่งหก ครับ เขาได้เกรด สามจุดห้า สามจุดห้า โดยเกรดของเขาก็คือ B บวกนั่นเอง แล้วก็ทำแบบนี้ไปอีก สาม record ครับ อ่า หนึ่ง สาม ห้า หก จี ที เอส หนึ่ง เมื่อน้องพิมพ์คำสั่งเสร็จ เมื่อน้องพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วนะครับ ให้น้องจบคำสั่งด้วยเครื่องหมาย semicolon และกดปุ่ม go ข้างล่างเพื่อ execute คำสั่งนี้ครับ เมื่อ execute คำสั่งเนี่ย อ่า PHPMyAdmin ก็จะส่งข้อความสีเขียวบอกเรามาว่าเราได้ insert ข้อมูลไปทั้งหมด ห้า แถวเหมือนกันครับ ถ้าน้องต้องการดูข้อมูลให้น้องกดไปที่แท็บ browse ตรงนี้ได้ครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราใส่ไว้ในตารางทั้งหมดนั่นเอง ถัดมาพี่ต้องการเรียกข้อมูลออกจากฐานข้อมูลของเรา ให้ให้เราเนี่ยพิมพ์คำสั่งนะครับ ไปที่หน้าแท็บ เอส คิว แอล เหมือนเดิมและพิมพ์คำสั่ง select พี่ต้องการเรียกออกมาจากทุกคอลัมน์ก็ให้ใส่เครื่องหมาย star ตามด้วยคำว่า from อ่าตารางที่มีชื่อว่า student grade นั่นเองครับ แล้วก็ใช้เงื่อนไข where เหมือนพี่ต้องการเรียกของคนที่มีรหัสนักศึกษาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่ก็จะกดด้านข้างที่เป็น student ไอ ดี และพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยเครื่องหมาย double quote แล้วก็ข้างในนั้นเราก็ใส่รหัสนักศึกษา หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไป แล้วกดเครื่องหมายแล้วก็พิมพ์ semicolon ต่อท้าย และกดปุ่ม go ครับ ตัว พี เอช พี MyAdmin เนี่ยก็จะส่ง result ของคำสั่งที่เราเรียกไปเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยเรียนทั้งหมด สาม วิชามีเกรดดังต่อไปนี้นั่นเองครับ ถัดมาจะเป็นคำสั่งอ่าอัปเดตก็คือเราจะแก้ไขข้อมูลในตารางของเรานะครับ เหมือน เหมือนตอนนี้นะครับว่าอ่าพี่บอกว่าพี่กรอกข้อมูลอ่าของคนที่มีรหัสนักศึกษาเป็น หนึ่งสามห้าหก ผิดในวิชา ไอ ที เอส หนึ่งร้อย จากเขาได้เกรด สี่ เนี่ยเขาควรจะได้เกรด สามจุดห้า หรือเกรด B บวกนั่นเอง พี่ก็ไปในแท็บ เอส คิว แอล ครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งอัปเดต เราต้องการอัปเดตข้อมูลใน table student grade ครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า set ก็คือเราจะต้องการ set ข้อมูลใน สอง attribute ใหม่ ก็คือ attribute grade point ครับ มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า และพิมพ์เครื่องหมายคอมมาและเลือก attribute grade chart มีค่าเท่ากับ B บวกครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งถัดไปคือคำสั่ง where แล้วก็เราจะบอกว่า student ไอ ดี มีค่าเท่ากับ หนึ่งสามห้าหก และคำสั่งและคำว่า and เพื่อเป็นการใช้ สอง เงื่อนไขนั่นเอง เมื่อคำสั่ง and เราก็จะพิมพ์ course ไอ ดี มีค่าเท่ากับ ไอ ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ และจบคำสั่งด้วยเครื่องหมาย semicolon แล้วกดปุ่ม go ครับ พอกดปุ่ม go พี เอช พี มันก็บอกว่าเราตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลหนึ่งแถวนะที่ถูกเปลี่ยน ถ้าเราไปดูในแท็บ browse นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลในแถวที่ สี่ ของเราก็คือแถวที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนจาก สี่จุดศูนย์ เป็น สามจุดห้า และเกรด B บวกเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายคำสั่งสุดท้ายของเราคือคำสั่ง delete ก็คือการลบข้อมูลออกจากฐานข้อมูล สมมติพี่ต้องการลบของคนที่เรียนในรายวิชา จี ที เอส หนึ่งสองหนึ่ง ทั้งหมดทิ้ง พี่ก็พิมพ์คำสั่ง delete ครับ ตามด้วยคำว่า from table ที่มีชื่อว่า student grade ครับ โดยใช้เงื่อนไข where course ไอ ดี กดด้านข้างได้เลยนะครับ และพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ จี ที เอส หนึ่งสองหนึ่ง และกด semicolon จบคำสั่งครับ แล้วกดปุ่ม go ตัว พี เอช พี MyAdmin เนี่ยก็จะถามเรามาก่อนว่าเราต้องการ execute คำสั่งนี้จริงๆไหม เพราะการลบข้อมูลไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขการทำงานนี้ได้ครับ ให้น้องๆกดโอเคเพื่อจะลบข้อมูลนี้ทิ้งจริงๆ แล้วก็ พี เอช พี MyAdmin ก็จะบอกว่าตอนนี้ข้อมูลได้ลบทิ้งไปเสร็จสิ้นแล้วครับ ถ้าเราไปที่แท็บ Browse ก็จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลในรายวิชา จี ที เอส หนึ่งสองหนึ่ง อยู่แล้วครับ และนี่คือ สี่ คำสั่งพื้นฐานของ เอส คิว แอล ครับ ยังมีอีกหลายคำสั่งให้น้องๆได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันครับผมสำหรับ Lab Database ก็ของเราพื้นฐานก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ก็ได้ไปดูแลบมา
ใช่ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกมากมายเลยครับ
ก่อนที่พวกเราจะจากลากันไปนะคะ จีก็อยากให้พี่ๆทั้งสองคนอยากจะบอกอะไรถึงผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
อืมถ้าใครอยากมาสนุกแบบพี่ฮั่นพี่จี หรือใครสนใจนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจเนี่ยภาค ดี อี ตอบโจทย์มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็ขอฝากภาค ดี อี หรือ Digital Engineering ไว้ในใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับเอ่อถ้าใครอยากติดตามพวกเราก็สามารถติดตามได้ผ่านทางนี้เลยครับ Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube ครับ
ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางเลยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บา ย